ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาช่อง Ragnarok ดูอยู่นะครับผมแนะนำช่องตัวเองเลยนะครับเพียงแค่คุณนะครับกดสมัคร member นะครับมีราคาตั้งแต่นะครับยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยนะครับสามารถเป็นสมาชิกได้นะครับติดตามข่าวสารทุกอย่างได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เราจนถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ช่วงตามใจคนดูนะครับก็เป็นช่วงใหม่ของช่องเรานะครับก็มีพี่คนนึงนะครับถามมานะครับในคลิปนะครับทำคลิปแลกการ์ด White Knight กับ KK ครับไม่มีเลยก็ง่ายๆครับพี่มา Glash Heim ใช่ไหมครับนี่พี่เดินมาทางนี้ครับทางขวานะครับขึ้นบันไดมาครับก็เลี้ยวซ้ายครับขวานิดนึงนี่ครับจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับคุยเลยครับนี่ครับการ์ด White Knight จะเป็นอันแรกนะครับส่วน KK จะเป็นอันที่สองครับเดี๋ยวมาดูการแลกกันอ่านี่ครับจะใช้หินทั้งหมดสองประเภทครับอันแรกนะครับจะใช้เป็นหินม่วงนะครับ สามพัน อันนะครับหรือว่าจะใช้เป็นหินแดงก็ได้นะครับเจ็ดสิบ อันนะครับก็สามารถทำการแลกการ์ดได้เลยนะครับก็ส่วนหินสองอันนี้นะครับหาจากไหนนะครับผมได้ทำคลิปฉบับย่อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับก็ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับไปที่ Glash Heim นะครับคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับให้หัวหน้าปาร์ตี้คุยเท่านั้นนะครับแสดงว่าเราจำเป็นต้องมีปาร์ตี้นะครับสองนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับให้คุยกับผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำตาลนะครับ สามนะครับหลังจากคุยกับผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำตาลเสร็จนะครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็คุยกับตัวนักดาบนะครับเสื้อสีขาวสี่นะครับเดินมารอประตูหน้าวาร์ปนะครับซ้ายล่างนะครับว่าเราต้องรอตัวนักดาบคุยกันเสร็จก่อนนะครับแล้วมันจะมี monster เกิดขึ้นมานะครับเราจะฆ่าหรือว่าไม่ฆ่าก็ได้นะครับห้านะครับเราเข้าไปในวาร์ปนะครับแล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขึ้นคำว่านะครับคำสาปกำลังอ่อนลงนะครับจากการจำกัดเหล่าผีดิบนะครับ หกนะครับหลังจากที่เรามีคำนั้นขึ้นแล้วนะครับเราก็เดินหากระเบื้องนะครับลายๆนะครับแล้วก็หาตัวเด็กนะครับแล้วจากนั้นคุยกับตัวเด็กครับ เจ็ดนะครับหลังจากเราคุยกับตัวเด็กเสร็จแล้วนะครับออกมาจากวาร์ปนะครับแล้วไปตีมอนต่อวาร์ปขวานะครับระวังเหยียบศพนะครับเพราะหนอนจะออกมาตีมอนเรื่อยๆนะครับจนขึ้นคำว่าคำสาปกำลังอ่อนลงเหมือนเดิมครับจากการกำจัดผีดิบเหมือนเดิมนะครับเหมือนรอบซ้าย แปดนะครับหลังจากเราขึ้นคำนั้นแล้วนะครับเดินตามหากระเบื้องลายๆครับแล้วมองไปที่ขวานะครับจะมีแม่ค้ายืนอยู่คุยกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวเด็กเก้านะครับหลังจากเราเคลียร์ทางซ้ายและขวาครับเดินออกมาจากวาร์ปนะครับตีมอนไปเรื่อยนะครับจนขึ้นคำว่าไม่เลวนี่จะถูกฆ่าตายไปแล้วนะเนี่ย สิบนะครับหลังจากนั้นครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วเดินไปหา เอ็น พี ซี นะครับเพื่อให้ เอ็น พี ซี คุยกับเรานะครับเพื่อที่จะทำการรอตีบอสนะครับ หลังจากนั้นนะครับตีบอสครั้งที่หนึ่งนะครับสิบเอ็ดนะครับคุยกับตัวสีน้ำตาลนะครับเพื่อที่จะเอาของนะครับแล้วเดินขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อเข้าวาร์ป สิบสองนะครับหลังจากที่เราออกมาจากวาร์ปนะครับไปหยุดเพื่อฟังพวก เอ็น พี ซี คุยกันให้จบนะครับแล้วรอมันหายไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับข้อที่สิบสามครับข้อนี้เราเคลียร์มอนเหมือนเดิมนะครับจะแบ่งเป็นสองวาร์ปนะครับซ้ายและขวานะครับขึ้นคำว่ามีพลังชั่วร้ายบางอย่างปรากฏในพื้นที่นี้นะครับจากที่ผมลองลงมานะครับเหมือนว่าถ้าเรา one hit มอนจะทำให้บอสเกิดช้านะครับผมเลยปรับระดับ skill ลงเพื่อไม่ให้มอนตายในทีเดียวนะครับหลังจากที่ขึ้นข้อความแล้วให้เราเดินไปหาตีบอสได้เลยครับโดยจุดบอสเกิดจะมีดังนี้ครับทั้งสองวาร์ปทำเหมือนกันเลยครับ ข้อที่สิบสี่นะครับหลังจากเคลียร์มินิบอสเสร็จแล้วครับให้เดินขึ้นไปวาร์ปบนนะครับเหมือนเดิมนะครับระวังศพมันจะมีหนอนออกมาแล้วเดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับเพื่อรอตีบอสตัวสุดท้ายนะครับ ตีบอสครั้งที่สองครับ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบห้านะครับหลังจากเคลียร์บอสแล้วนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อรับของนะครับแล้วเดินลงมาเรื่อยๆนะครับเข้าวาร์ปนะครับลงมาเรื่อยๆแล้วออกขวาจังหวะนี้เดินตามผมมาได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะเอาของแล้วพอมาถึงจุดที่จุดคุยกับน้ำพุนะครับแล้วมันจะส่งเรามาเอาสมบัตินะครับซึ่งจะสามารถเอาได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับนั่นคือเจ็ดกล่องนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการลงดันหาหินนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับทั้ง OGH นะครับแล้วก็ AOGH นะครับได้เลยนะครับแต่ต่างกันก็แค่บอสเลือดเยอะเลือดน้อยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย